สวัสดีครับ ผมช่างฝีมือแอร์รถยนต์ หรือว่าอาจารย์สมบูรณ์เครือทอง ผู้เชี่ยวชาญชำนาญงาน ในด้านระบบแอร์รถยนต์ และมีประสบการณ์มามากกว่า 30 ปี ยินดีให้บริการครับ ก่อนจะมาหาผม ผมอยากให้นัดวันที่จะมาก่อน หรือจองวันที่จะมาก่อนครับ เพื่อลดการแออัดนะครับ ถ้ามาพร้อมๆกันได้หลายคนเนี่ยได้หลายคัน ผมจะทำไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงอยากให้จองคิวไว้ก่อน นัดวันไว้ก่อน ว่าท่านจะมาวันไหนนะครับ ผมจะได้จัดคิวซ่อมไว้ให้นะครับถ้ามาพร้อมๆกันหลายๆคันเนี่ยผมจะซ่อมไม่ทันนะครับ เพราะบางคันมันก็อาจจะทำนานนะครับ บางคันก็อาจจะทำน้อย บางคันอาจจะใช้เวลาเยอะ บางคันอาจจะใช้เวลาน้อยอย่างเงี้ยนะครับถ้านัดคิวไว้เนี่ย ผมก็จะจัดคิวซ่อมไว้ให้แต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนนะครับ เพื่อไม่ให้มาแล้วนั่งรอเสียเวลานะครับ อยากให้มานัดเลยวันนี้คนนี้คนนี้คนนัดคนละวันคนละวันมาก็ดีครับนะครับ อาทิตย์หนึ่งมาสามารถมาหาผมได้ทุกวันนะครับ เสาร์อาทิตย์ผมก็ไม่หยุดนะผมทำทุกวัน วันหยุดทุกวันไหนผมก็ไม่หยุดนะครับ ผมไม่หยุดทำทุกวัน ขอให้นัดผมมาแค่นั้นเองนะครับนัดผมมาว่าวันนี้คิวผมว่างไหมวันนี้คิวว่างไหมนะครับ จันทร์ถึงเสาร์อาทิตย์ไม่มีหยุดผมทำทุกวันครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ผมก็ไปหยุดเมื่อช่วงปีใหม่สงกรานต์นู่นนะครับช่วงนั้นจะหยุดยาวหน่อยนะครับ ถ้าจะหาผมให้ขอให้นัดก่อนนะครับ มาที่นี่ราคาเป็นกันเองนะครับ ราคาเป็นกันเอง ราคามิตรภาพพูดคุยกันได้ครับ มาหาผมที่นี่ครับ ก็มาหาผมได้ที่นี่นะครับ มาหาผมได้ที่นี่ทุกวันนะครับ ข้อสำคัญก่อนจะมาต้องนัดผมนิดนึงนะครับ ผมจะได้จัดคิวซ่อมไว้ให้นะครับ ถ้ามาพร้อมๆกันได้หลายคนหลายคันเนี่ยผมจะซ่อมไม่ทันนะครับ คือเนี่ยมาหาผมได้ที่นี่ครับ ที่นี่ผมไม่ใหญ่ไม่โตครับก็อยู่ประมาณนี้ แต่ผมบริการด้วยความจริงใจครับ มีอะไรพอช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไป ก็ว่ากันไปตามความเป็นจริงนะครับ อะไรเสีย อะไรไม่ดีนะครับ เราก็ว่ากันไปตามความเป็นจริง อะไรไม่ดีเลย ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็ไม่ดี ถ้าอะไรไม่ดีเปลี่ยนมันก็จะดีนะครับ ก็มาหาผมได้ที่นี่ครับที่นี่นะครับ ซอยวงสว่าง 19 ชุมชนวัดหลวงซอย 2 นะครับ ที่ตรงนี้ก็จอดรถได้2คันครับที่นี่ก็จอดรถได้2คัน มันทำให้จอดรถ2คัน นะครับ ถ้ามี FC มาผมก็จะจัด สถานที่ไว้รอนะครับ จัดสถานที่ไว้รอถ้ามีนัดมี FC มาผมจัดสถานที่ไว้รอ นะครับ ถ้าไม่มี FC มา ผมก็จะอยู่ในบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จอดรถได้หลายคันนะครับตัวแถวๆนี้นะครับ สามารถจอดรถได้หลายคันทางนี้ข้างนอกเนี่ยแต่ข้างในนี่ผมจอดได้2คันครับ จะเข้าช่องนี้ก็ได้แต่ช่องนี้ แต่หลักผมจะใช้ช่องนี้เป็นช่อง ซ่อมรถ ครับเพราะว่าช่องนี้เป็นช่องหลักที่เอารถเข้าซ่อมนะครับต้องหน้าเข้ามานี่ครับเอาหน้าเข้ามานี่ นะครับ เอาหน้าเข้ามาอย่างนี้นะครับเอาหน้าจอดเข้ามาอย่างนี้ ช่องนี้ก็จอดอีกช่องหนึ่งแต่ตอนนี้ถ้าไม่มีรถผมก็อยู่อย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ ครับ ถ้ามีนัด ผมก็จะมาจัดสถานที่ไว้รอนะครับจะมาจัดสถานที่ไว้รอแล้วก็นั่งรอ FC ที่นัดไว้ว่าจะเอารถเข้ามา ตรวจเช็คตรวจซ่อมเนี่ยผมก็จะนั่งรออยู่ตรงนี้ถ้า ไม่มีใครนัดผมก็จะ นั่งอยู่ในบ้านนะครับนั่งอยู่ในบ้านนะครับ พอข้างนอกนี้ไม่มีเน็ตนะครับพอส่วนใหญ่ผมจะใช้เน็ตในบ้านนะครับ ใช้เน็ต Wi-Fi ที่บ้านนะครับ มานั่งข้างนอกนี้เน็ตไม่มีก็ไม่ค่อยได้นั่งนะครับนอกจากจะ มี FC นัดถึงจะได้มานั่งรอตรงนี้นะครับ รถมีปัญหาแอร์เย็นไม่ดีนะครับมาที่ได้เลยครับ ไปทำที่อื่นมาแล้วก็ไม่จบ มีปัญหา อยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย มาหาผมครับผมแก้ไขให้จะหา ทางออกให้นะครับว่ามันควรจะทำอะไรบ้าง เราควรจะแก้ไขยังไงถ้าแอร์รถมีปัญหาเนี่ยมันต้องมีปัญหา เราต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไม่ได้แก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ เราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมันก็จะปัญหาก็จะ อยู่เหมือนเดิมนะครับถ้ารถแอร์เย็นไม่ดีมีปัญหามาที่นี่เลยครับผมจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ไม่ไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ เราต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุมันครับต้นเหตุมันเกิดจากอะไร เราต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไม่ใช่ไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ ปลายเหตุมันคืออะไร ต้นเหตุคืออะไรมาที่นี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง แอร์พังเพราะอะไรแอร์ไม่เย็นไม่ดีเพราะอะไรมันต้องแก้ที่ต้นเหตุ อย่าไปแก้ที่ปลายเหตุนะครับ โอเคครับ แอร์เย็นดีแอร์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับสวัสดีครับ